ประทับใจแรกเลยคือทุกคนแบบใส่รองเท้าแตะแล้วโดนครูฝึกบอกว่ารองเท้าแตะเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
มาไงอ่ะ
นั่งรถตู้มาครับ
ใส่รองเท้าแตะมาเดินป่าเหรอ
ครับ ครับ
มาถึงวินพื้น
อันเพื่อนเตรียม
ฮะ ฮะ ฮะ
อันเพื่อนเตรียม
นั่นพื้นเตรียม ทั้งหมดทั้งหมด
ผมประทับใจตอนทำอาหารครับ รู้สึกว่าทุกคนแบบได้แบ่งหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็แบบว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็อาหารอร่อย
ใช่
ทุกคนแบบถือว่าไม่อดตายแล้วครับ มีฝีมือกันหมดเลย
คือมันไม่คิดว่ามันจะออกมาแล้วแบบโอเคขนาดนี้อะไรเงี้ย
แลกกันแลกกันอันนี้ไข่ดาว อันนี้ไข่
โอ้ยคำนั้นอ่ะ
เฮ้ยคำนี้อร่อยมาก
โอ้โหคำนั้นอ่ะ โอ้โห
ร้อนนะครับ
โอ้โหคำนั้นอ่ะ
กูเตือนตอนที่มันเข้าไป
เต็มเต็มไหวเปล่าไหวเปล่าคำนั้นอ่ะ มันโอเคเว้ย